สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ต้นไม้อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ต้นไม้ก็อยากจะมาพูดถึงเรื่อง ความรักและก็ความสุขนะคะ ความรักก็จะพูดถึงเรื่องของการ รักตัวเองให้เป็น ก่อนที่จะให้คนอื่นมารักเรา รักตัวเองรักอย่างไรพี่ต้นไม้ การรักตัวเองนะคะ ในมุมของพี่ต้นไม้นะคะ พี่ต้นไม้ไม่รู้ว่าคนอื่นเขารักตัวเองแบบไหนนะคะ ส่วนตัวพี่ต้นไม้เอง พี่ต้นไม้ก็จะรักตัวเองก็คือการ ดูแลสุขภาพของเราให้ดี ทำจิตใจให้สดชื่นเบิกบาน พาตัวเองไปในที่ที่เราอยากจะไป แล้วก็พาตัวเองมาดื่มกาแฟ ร้านที่เราชอบ แล้วก็ ให้ รับประทาน เอาอย่างนี้ กินอาหารดีๆนะคะ อย่างเช่นผักผลไม้อย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นอยู่ทางบ้านเราบ้านเมืองไทยเนาะ เราก็ปลูกผักได้กินเอง แต่ที่นี่ ต่างประเทศเราปลูกผักไม่ได้ เราก็ต้องไปซื้อกิน เราก็ไปเลือกกินที่อาหารที่มีประโยชน์ ก็ครบ5หมู่นะคะ นี่คือ การรักตัวเองของพี่ต้นไม้ ทุกเช้าพี่ต้นไม้ตื่นมานะ พี่ต้นไม้ก็จะ บอกรักตัวเอง กอดตัวเองแบบนี้เลย บอกว่าพี่ต้นไม้ เรารักพี่ต้นไม้นะคะ เพราะว่าจิตข้างในของเราเนี่ย หัวใจของเราเนี่ย เป็นเด็กน้อย เขามีแต่ความอ่อนโยนอ่อนหวาน เขาอยากให้เราบอกรักเขาเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเรา รักตัวเอง บอกรักตัวเอง ดูแลตัวเอง ใส่ใจตัวเองนะคะ ไม่ว่าเรื่องของสุขภาพ อาหารการกิน นี่คือ การรักตัวเอง และ ทุกครั้งที่พี่ต้นไม้ เหนื่อยนะ พี่ต้นไม้ก็ให้กำลังใจตัวเองก่อน แล้วก็พาตัวเองไปทานข้าว ไปทานกาแฟ โอ้ ไปทานข้าว ไปดื่มกาแฟ ขออภัยพูดผิด แล้วก็ ให้รางวัลกับตัวเอง เวลาที่เรามีเงินเดือน แล้วก็ให้รางวัลตัวเอง แล้วก็ให้รางวัลคนที่เรารักนะคะ เมื่อไรก็ตามถ้าเรา รักตัวเอง มันเปี่ยมล้นออกมานะคะ มันจะมีความสุขมันเปี่ยมล้นออกมา เราถึงไปแบ่งปัน ความรักของเราให้กับ เพื่อนๆ ญาติพี่น้องของเรานะคะ การรักตัวเองของพี่ต้นไม้ก็มีแค่นี้นะคะ พี่ต้นไม้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ พี่ต้นไม้จะทำคลิปดีๆออกมาฝากอีกนะคะ เรื่องของการรักตัวเองให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ ทำอย่างไรเราถึงจะมีกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็รอชมคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้พบเจอวันที่ดีๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ